ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับลูกทุ่งสาวเสียงดีเบลล์ นิภาดา ล่าสุดก็ไป featuring กับแรปเปอร์สุดฮอต DGERRARD ในซิงเกิลที่มีชื่อว่าเอี๊ยด เจ้าตัวจะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
พูดถึงซิงเกิลที่ไป featuring กับแรปเปอร์หน่อยเออเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ค่ะสำหรับผลงานเพลงเอี๊ยดนะคะ ที่ได้มีโอกาส featuring กับพี่บิ๊ก DGERRARD นะคะก็โอ้หนูไม่คิดเลยค่ะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราจะได้แบบร้องเพลงคู่กับศิลปินที่เราชื่นชอบ แล้วทีนี้แบบ มันคนละแบบเวอร์ชั่นกันเลยอะพี่คือเขาเรียกว่าอะไรอะ สไตล์อะใช่คนละไลฟ์สไตล์กันเลยแบบเฮ้ยเราเป็นหมอลำนะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่เขาเป็นแรปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการที่สองอย่างนี้มันจะโคจรมาอยู่ด้วยกันมันเป็นอะไรที่แบบยากอยู่นะคะ หนูก็ต้องแบบขอบคุณทางพี่บิ๊กด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยค่ะ ที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้ค่ะ
อืมส่วนตัวชอบไหมเพลงนี้
พี่ ชอบค่ะ แล้วก็ชอบพี่บิ๊ก DGERRARD มาตั้งแต่ซิงเกิลแรกแล้ว เพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี แล้วก็มีพลังบวกที่เยอะมาก ใช่ ชอบใน mindset อะไรต่างๆของเขาอยู่แล้ว แล้วก็พอได้มีโอกาสมาร่วมทำงานด้วย ได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพี่เขาเป็นกันเองแล้วก็น่ารักมาก ใช่ค่ะ
แล้วมีศิลปินแบบแนวไหนไหมแบบแนวอื่นๆที่ไม่ใช่แนวเดียวกับเราอ่ะแล้วเราอยากไป featuring ด้วย
ถ้าตอนนี้เหรอคะ
ใช่
ตอนนี้ก็คือเอาจริงๆอยาก featuring กับทุกแนวเลยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ฟังเพลงทุกแนว แต่ก็ถ้าให้เลือกได้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
อยาก featuring กับแบบพวกเคป๊อปเกาหลีอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะแบบเอาเคป๊อปมาผสมกับหมอลำอะไรอย่างนี้ก็น่าจะน่าฟังเหมือนกันเนาะ
เออ เออได้เต้นด้วยเนาะ
อยากลอง ใช่ค่ะอยากลองดูเหมือนกัน
ขอให้สมหวังขอให้ได้ดั่งใจนะคะ FC รอติดตามแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย